นี่นะครับเป็นปลาเยี่ยนปลาไหลนะครับ ที่เราใส่ใส่ได้แล้วมันตายนะครับ ผมจะเอาแอปเนอะ แอปหรือว่าแหนบนะครับตังลำปางตังเจียงไฮ้บ้านว่าแหนบเอหรอ บ้านผมฮ้องว่าแอปนะครับแอปปลาเยี่ยนแอปปลาไหลนะครับ น้ำพริกก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับยายอ้วนตำไว้ละ เดี๋ยวจะเอาน้ำพริกหมักไว้คลุกไว้ก่อน หมักไว้คลุกไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ ก็จะมี ตะไคร้นะครับพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง กะปินะครับ แล้วก็ขมิ้นนะครับโขลกรวมกันนะครับ จะได้น้ำพริกแบบนี้นะครับใช้ใส่แอปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำพริกคลุกกับปลาเยี่ยนปลาไหลก่อนนะครับ แล้วจะเอาน้ำพริกนะครับน้ำพริกใส่ลงไปก่อนเนอะ พริกลงไปแล้วนะครับ หอมป้อมผักชีนะครับก็ใส่ไปตัวนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดกับ ใบขมิ้นอ่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นใบขมิ้นนะครับ ยอดอ่อนของขมิ้นนะครับเดี๋ยวจะเอาซอย หั่นเป็นชิ้น เป็นฝอยนะครับ จะเอาใส่ในแอป ปลาเยี่ยนปลาไหลของเรานะครับ เพิ่มความหอม ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดใบมะกรูดก็จะซอยนะครับ ซอยหยาบๆ เพิ่มความหอมให้กับ แอปปลาเยี่ยนปลาไหลเฮานะครับ มันตายเนาะ ต้องเพิ่มความหอมหน่อยนะครับ มันไม่ได้ใจครับสองวันได้ใจ ได้ไปดูนะครับ มันเลยตายเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ใบบักคูด ครับ ใบขมิ้นอ่อนของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นปลาเยี่ยนปลาไหลของเรานะครับ ปลาเยี่ยนปลาไหลตัวใหญ่ก็ได้ถ้วยมันเล่นนะ เข้าใส่ถึงตัวใหญ่นะครับ นี่ก็จะเอา ใบมะกรูดนะครับกับ ใบมะกรูดกับใบขมิ้นอ่อนนะครับ ยอดขมิ้นอ่อน ใส่ลงไปครับ คนคลุกเคล้ากันนะครับ มันหอมเครื่องสมุนไพร ที่ขอยายอ้วนนะครับ ขอยายอ้วนห่อฮื้อนะครับ ผมห่อว่าจ้างมาแง้มนะครับ นี่นะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแอ๊บนะ พร้อมห่อแล้วเนอะ ปลาไหลตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ของเรานะครับ เสียท่ามันต๋ายนะครับ ถ้าบ่ต๋ายเอาผัดเผ็ดเอาแก๋งเหมาะขนาดเลยครับ เดี๋ยวรอยายอวนมาห่อหื้อนะครับ เอาละครับ ยายอวนห่อแล้วเนอะ ปลาไหล ปลาเยี่ยน
ตัวใหญ่ขนาดเลย
ตัวใหญ่ขนาดนั้น เข้าใส่ต๋าห่างกันนะ
เสียดายก็ได้มาดีๆ เอาแก๋งอ่อม
แก๋งอ่อมเหมาะขนาด ผัดเผ็ดนี่ ได้สองห่อแล้วเนอะ ให้ได้สักสามห่อนี่ก็นี่
สี่ว่ะ
สี่ก็ละ
เพราะว่ามันอันนั้น มัน
ยายอวนกำลังซ้อนตองเรียงตองอยู่
นี่ ใหญ่นักนะ
ชิ้นโตๆ
ขมิ้นใส่ตวยมันจะได้หอม
ใส่เครื่องเข้าไปนักอยู่ครับ กลัวมันสาบ เพราะมันต๋าย
ต๋ายน่ะดี เฮาได้ฆ่า
ห่อที่สามครับ โอ้ ได้สี่ห่อ เดี๋ยวไปรอแอ๊บกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาปลาเยี่ยนปลาไหลของเฮานะครับ ผิงไฟครับ แอ๊บผิงไฟไว้ก่อนนะครับ ไฟบ่ค่อยลุกดีเตื้อ <laughs> ควันจุ้งๆ บ่เป๋นหยัง ก็เดี๋ยวก็ติดแล้วเนอะ ลืมครับ ลืมมาดูไฟลุกครับ ตอง ตองไหม้ไปพ่องแล้วครับ บ่เป๋นหยัง มันจะไหม้ถึงตังในเตื้อ อันตี้ใก้ไฟก็ไหม้ไปนิดนึงนะครับ บ่เป๋นหยัง เพื่อความหอม ก็หอมสดๆมาแล้วเนอะปิ้นก่อน ไปเสียท่าเสียไฟไหม้ไปหน่อยนะครับตองมังแงมนะ มังแงมตั้งนอกมันได้ตรงในเหมาะ นี่ อันนี้ไฟบรรลุกละ เหมาะ หอมสดๆ เอาแล้วครับสุกแล้วครับ บ่ได้มาพอดี ตองดำผิง แต่ไม่ก็ตั้งนอกบ่ได้นะเป็นยัง สุกแล้วนะครับ ก็ได้อยากกินแล้วเนอะ แอปปลาเยี่ยนปลาไหลของเฮานะครับ เดี๋ยวจะแกะใส่ถ้วยใส่จานก่อนนะครับ แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปปลาเยี่ยนปลาไหลของเฮานะครับ เดี๋ยวใส่ถ้วยใส่จานก่อนเนอะ หน้าตาของแอปปลาเยี่ยนปลาไหลของเฮานะครับ พร้อมเกิบพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วนะครับ ใครไม่ได้กินข้าวมากินด้วยกันนะครับก็น้ำลายปะปุเนอะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ น้ำลายปะปุ มากินข้าวด้วยกันครับ แอปปลาเย็นปลาไหลครับ ตัวใหญ่ๆ อ้อ เหมาะขนาดเฮ้ย เนื้อกำลังได้ที่ แอปปลาเย็นแอปปลาเย็นปลาไหลครับ อื้อหือ เอากลางออกก่อน หอมใบขมิ้นครับ อ้าวเหมาะขนาด ปลาเย็นตัวหลวงครับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบ